สวัสดีค่ะ กิกกี้สุธดาแสงเพชรนะคะ Market Strategy จาก Fullerton Market นะคะ วันนี้มาเจอกันในช่วงของ Copy Tip of the Week นะคะ ซึ่ง สัปดาห์นี้สำหรับ Copy Tip of the Week นั้นก็ยังวนเวียนอยู่ในหัวข้อของเหมือนกับว่าการตั้งค่าความปลอดภัยให้กับพอร์ตลงทุนของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ ทิปที่จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเกี่ยวกับ Copy Tip นะคะสำหรับนักลงทุนหลายท่านนะคะที่ชื่นชอบการเทรดแบบ Copy Trade นะคะ Fullerton Market มีแพลตฟอร์มให้หลายท่านติดตามการเทรดแบบ Copy Trade ได้นะคะ ชื่อแพลตฟอร์มว่า CopyPip นั่นเองนะคะ ซึ่ง เป็นกฎเหมือนกับเป็นกฎ เหล็กสำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับนักลงทุนนะคะว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งคือการ เขาเรียกว่าปกป้องเงินทุนของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เวลาเราเป็นผู้ติดตามผู้ให้บริการกลยุทธ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะ ติดตามผู้ให้บริการกลยุทธ์ที่เรารู้สึกว่าความเสี่ยงของเขาที่เขาใช้ในการเทรดหรือว่า performance ของเขาในการเทรด เราจะมองหาคนที่ใช้ความเสี่ยงที่เรารู้สึกว่าเรารับได้ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เราจะเลือกแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีอีกวิธีหนึ่งมาบอกให้นะคะว่านอกจากเราเลือกติดตามผู้ให้บริการกลยุทธ์ที่ใช้ความเสี่ยงที่เรารู้สึกว่าเรารับได้แล้วเนี่ย เรายังจะสามารถตั้งค่าเพื่อที่เราจะสามารถ เหมือนกับทำให้ความเสี่ยงของเราอยู่ในระดับที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปในแพลตฟอร์มของ CopyPip นะคะ พี่ๆสามารถที่จะเข้าไปดูการตั้งค่าในช่องของ Advanced Setting นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการตั้งค่าขั้นสูงนะคะ ภาษาไทยเรียกการตั้งค่าขั้นสูงนะคะ เมื่อเราเข้าไปในเมนูนั้นเนี่ยมันจะมี 3 ช่องนะคะ ให้เราเลือกที่จะตั้งค่าเพื่อที่จะให้ ควบคุมความเสี่ยงของเรานะคะ ช่องแรกเขาเรียกว่า กำหนดค่าของ lot max นะคะ ก็คือกำหนดล็อตสูงสุดที่เราอยากจะให้ ระบบ Copy Trade ของเราเนี่ยมัน จำกัดล็อตการออกไซส์การออก lot size นะคะ ถึงแม้ว่าบางที SP ที่เราตามจะมีการควบคุมความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเราก็อยากจะจัดการมันด้วยประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปที่เมนูของ Lot Max นะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ เวลาเราจะกำหนดความเสี่ยงในการเทรดหรือว่าการลงทุนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกฎเหล็กหรือว่ากฎทองของนักลงทุนนะคะ จะใช้ความเสี่ยงอยู่ที่ 3-5% ของทุนนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เราจะคำนวณได้ยังไงว่าไอ้ 3-5% เนี่ยมันจะคำนวณยังไงนะคะ เดี๋ยวกี้จะโชว์ให้ดูนิดนึง ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาก็จะ ให้ ใช้ความเสี่ยงที่ 3-5% วิธีการคำนวณของเขาก็ยกตัวอย่างนะ ถ้าเรามีทุนอยู่1ขอโทษค่ะ อันนี้คือ 10K US ดอลลาร์ก็คือน่าจะ10,000 ดอลเนาะ แล้วกำหนดที่ความเสี่ยง 5% นะคะเขาแล้วรับความเสี่ยงการสูญเสียได้ที่ 100 pip เท่านั้น เวลาคำนวณเป็น lot size ออกมา มันจะได้อยู่ที่ 0.5 หลอตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ลองไปเทียบสูตรเอาเองว่าเราจะคำนวณออกมาเป็น lot max ได้อย่างไรนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เรามีวิดีโอสอนให้คุณนะคะว่าถ้าคุณอยากจะเป็นนักเทรดที่กำหนดค่าความเสี่ยงตามกฎทองของนักลงทุน เราจะมีวิธีการคำนวณยังไงนะคะ ซึ่งติดตามได้ในวิดีโอของ การเรียนการสอนการเทรดนะคะ ซึ่งอยู่ใน YouTube Channel ของ Fullerton Market นะคะ มีสอนให้อยู่นะจ๊ะ และอันถัดมาที่เราสามารถกำหนดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Fix Stop Loss นะคะ ซึ่งอยู่ในช่องนี้นะคะ เวลาพี่ๆเข้าไปในแพลตฟอร์มหาได้นะคะ เป็นช่อง Set Advanced Setting นะคะ ซึ่งไอตัวของ Fix Stop Loss เนี่ยก็คือว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าเราสามารถจะ กำหนดค่า pip ที่เรายอมรับได้ในการสูญเสียในการเทรดแต่ละครั้งได้นั่นเองก็คือคุณยอมรับการสูญเสียได้ที่กี่ pip คุณก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงถัดมาก็คือ force exit and stop นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเวลาความเสี่ยงที่มันสูงกว่าเกินค่าที่เรา รับได้เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้ ระบบ Copy Trade ของเรานั้น สามารถที่จะหยุดการติดตามผู้ให้บริการกลยุทธ์ท่านนั้นได้นะคะ บางทีก็มีเหมือนกันนะคะ ที่ผู้ให้บริการกลยุทธ์บางคนนะคะ ใช้ความเสี่ยงที่สูงขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้ในอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ ให้มันหยุดติดตามนะคะ ในกรณีที่ความเสี่ยงมันสูงขึ้นมากกว่า 5% นะคะ หรือว่าเกินกว่าค่าที่เรารับได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจการเทรดแบบ Copy Trade นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดคู่มือการติดตามการเทรดแบบ Copy Trade ได้ที่ www.copytip.com ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถที่จะหารายได้จากที่บ้านหรือว่าทางออนไลน์ได้นั่นเองนะคะสำหรับ Copy Tip สัปดาห์นี้นะคะ เอาทิปเกี่ยวกับ การตั้งค่านะคะความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ยหรือว่าการควบคุมความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่เรารู้สึกดีนะคะมาฝากนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนที่จะติดตามผู้ให้บริการกลยุทธ์นะคะสำหรับ Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ